แมนเอาเอาเอาก้นหลุมไป
เออ
ไปด้วย เราไม่หัวเอาให้
เขางามค่ะปีนี้
เขางามอีหลี
แมน อันนี้ว่ามันนั่นมาตัดหญ้าอ้อมไว้มันจังเรื่องง่าย บ่คุณอ่ะตุ๊กตา
แล้ววันนี้เนี่ยเห็นไหมท้องฟ้าบี
อืม
อากาศดีมาก
พูดอีกแล้ว
ท้องฟ้าเป็นใจมาก
อากาศดีมากครับ
แดดอ้าพากันไปยุ่งไหนเอาเอา
อ้าวอ้าวแม่รองเท้าได้ไหมคือหลัง คือหลัง โอเค นี่คือหลังวันนี้พาแม่เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะดิวขี่หลังแม่แต่ตอนโตโตแม่แม่ขี่หลังดิว นี่ ปีนี้ห้าสิบสี่ปีมันวะ เออ Happy birthday
Happy birthday to you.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  Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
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 มีไฟแช็กไหมเฮงอยู่ไหน น้องเฮงอยู่ไหน
มีค่ะ
น้องเฮงอยู่ไหน
นั่นน่ะไฟแช็กอยู่ตรงนั้น
น้องเฮงไปเอาของ
น้องเฮงไปเอาของที่ไหนอ่ะ
โน่นขึ้นไปโน่นเห็
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นไฟแช็ก
นั่นเหรอ
นอยู่แม่เห็นอยู่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you.
to you อ่ะเดี๋ยวให้ ให้จุดไฟก่อน ก็ โอ้โหวันนี้สนุกมาก วันเกิดปีนี้ดิวก็ขอให้แม่มีความสุขมีความสุขหลายๆเดี๋ยวปะ คืออยากกลับมาจุดเริ่มต้นเนื่องจากว่า เราก็ไม่เคยคิดเนาะแม่ว่าครอบครัวเราจะมาไกลขนาดนี้ ก็อยากจะมาจุดเริ่มต้นที่แบบแม่เลี้ยงดิวก็คือเวลาแม่จะทำนา ก็อย่างที่บอกเสาต้นเนี้ยดิวบอกเลยนะเป็นเสาแบบเสาค้ำคูณ
เอาว่าผูกไว้นี่
เสาต้นเนี้ยตั้งแต่ดิวเกิดจริงๆนะแม่
แม่น
คือไม่เคยถอนไปไหนเลยแล้วแน่นมากเลยอะ เสาต้นเนี้ย มาดูมาดูต้นเสานะพี่ๆเนี่ย เสาต้นเนี้ยตั้งแต่ดิวแบบดิวเกิดเลยอะ คือแม่ก็ผูกเปกับเสาคู่เนี้ยไม่เคยถอนไปไหนมันมันเป็นเดิมๆเมื่อก่อนมันจะเป็นเถียงนาแบบเถียงนาเลย แต่ว่าวันนี้ก็เออให้แม่เป่าเป็นพิธี น่ารักน่ารัก
ไฟเพราะว่าลมแรงด้วยวันนี้
ใช่พอแล้วจุดแค่นั้นน่ารักน่ารักเพราะว่า มันอยู่กลางทุ่งนา เอามานาง มานางว่าวกัน นี่ เป็นพิธี วันเกิดปีนี้อาจจะพิสดารนิดนึง
เฮ็ดดีนะ
ฮะเฮ็ดดีป่ะแม่
เฮ็ดดีแท้
วันเกิดปีนี้พิสดารเด้อมาอยู่กับแม่อยู่ไฮอยู่นะเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นจริงๆที่น้องแบบรู้สึกว่า เออแบบเราจัดทุกที่แล้วแต่ไม่เคยจัดวันเกิดที่ทุ่งนา วันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่
โอ้ยงามแท้
ปีนี้อ่าก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาอยู่กับลูกเป็นลมโพลมไซตลอดไปเด้อแม่เด้อ
สาธุสาธุ
เอาผู้ใดคือโทรมาขักเนี่ย ชีวิตเนี่ยเปล่า เป็นเทียนที่เป่าไม่ดับ ต้องเป่าให้ดับ <laughs> อ่ะอันนี้มันเทียนเป่ามันอาบีไปดับเทียน ปีนี้ดิวบอกได้เลยว่าดิวมีความสุขมากอ่ะฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อนบ่แต่ร้อนก็สุขใจไงอยู่ที่ทุ่งนาบรรยากาศแบบว่าบรรยากาศบ้านๆถ้าตอนเป็นเด็กก็ดิวอยากจะบอกว่าถ้าตอนเป็นเด็กอ่ะเวลาแบบ
ฮ้อน ไม่เอามา
มาที่เนี่ยเวลาตอนอันนี้กี่โมงแล้วบ่ายโมงกินข้าวเที่ยงไปแม่
เที่ยงห้าสิบค่ะ
กินแล้ว
กินข้าวเที่ยงไป
กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้ว
แมนพากันกินกับนักกีฬาแล้ว
อืม คือบรรยากาศดีมากอ่ารับโทรรับสายก่อน
ค่ะ พักเบรก ค่ะ
อ๋อวันนี้เขาแข่งกีฬาด้วยใช่ไหม
ปีด เอา
พีวีโทรมากับว่าหูเวลานอเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่เนี่ย แม่ก็บอกเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่
นี่ดูทุ่ง
เอาเอาเอากุญแจมาเปิดเอากุญแจไม่ได้ถือมา อืมโอเค
สวยมาก
เออบรรยากาศ
ได้ยิน ได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงปลาจอมแจมจอมแจม
กินกินบรรยากาศ นี่ดิวอยากจะบอกว่ามามาเบิงมาเบิงมาเบิงสาป่าแม่ มาดูมาดูสระ คือดิวอยากถ่ายให้พี่ๆแฟนคลับดูเยอะๆอ่ะ
อันนี้ปลาหัวอาหารมันใส่ไว้
นี่ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำที่ตั้งแต่เด็กเวลามาสูบสาพี่น้อง
แอนปลาลายค่ะเบี้ยเนี่ย
เออปลาหลายค่ะ
เนี่ย
เนี่ย
ปลาหลาย คอยเอาหัวอาหารมาเพี้ยตัว
นี่ คือแบบว่า
โอ้อ่อนซ้อนเขา
บรรยากาศดีมากนี่ถ้าแพนมาตรงนี้อันนี้ต้นนี้ยังเนี่ย
ต้นสะเดา
ต้นหนึ่ง ผัก
สะเดา
ผักกระเดา เวลาตำส้มตำอ่ะเวลามียอดยอดกระเดากระเสียมากินกับตำบักฮุงพี่น้อง
แสบหลาย
แซ่บๆเบี้ยวของเข่ามาเนี่ย
ถ้ากันนั่นตำมังหุงหมูนังกินหมูนังก็กำลังสิลง
จริงๆวันนี้ซื้อเค้กมาเป็นสิบสิบกว่าก้อนเลยนะ
ใช่
ใช่เอาไปแจกคนด้วยไงแม่
โอ้หมูนังกำลังขายกินพอดี
ผู้ใด
นักกีฬา
อืม
นักกีฬาถ่ากิน
เนี่ย
ปีนี้อายุจะปี ห้าสิบสี่ปี ก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆเกี่ยวเข่าแล้วกะ ลงไปเล่นน้ำลูกยุ่งเทพ
โอเค
โอเคป่ะ
โอเค
ของขวัญวันเกิดปีนี้เป็นกระติบข้าวอีกแล้ว
<laughs> เย้
ก็ขอให้แม่มีความสุขหลายๆเด้อแม่เด้อก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกลูกฮักแม่หลายแล้วก็ จะดูแลแม่ ไปจนกว่าชีวิตลูกจะทำไม่ได้ปีนี้ก็ มอบ อของขวัญวันเกิดให้แม่นะคะเป็น กับข้าวหน่อยกอยใจ
ปื้อ เต็มกล้องพอแล้ว
คือตอนเด็กๆอ่ะแม่ให้ข้าวให้น้ำดิวกินตอนโตมาดิวก็อยากให้ข้าวให้น้ำแม่กินเหมือนกันดิวก็อยากจะบอกแฟนคลับไว้ว่าวันนี้ดิวตั้งใจมาเซอร์ไพรส์แม่แล้วก็มาให้ของขวัญแม่ มันอาจในมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ใหญ่มากแต่ว่าดิวทำให้แม่แบบเต็มที่ที่สุดในชีวิตดิวที่ทำได้ ก็ปีนี้ดิวก็อยากให้แม่ เฮงเฮงปังปังแล้วก็สุขภาพแข็งแรงขอขอสำนันแหละอยากให้แม่มีความสุขมากๆ
มากขอบคุณทุกทุกอย่างขอบคุณมาก ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกทำไม
เป็นจังไดกระติบข้าวนี่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่
เออ โอ้ย จะไปกินน้ำหน่อย เออพี่น้องเอ้ยเต็มกล้องพอรอดจุกว่าเหมือนดอกปีเนี่ย
สุขสันต์วันเกิด
รักมากรักมากขอบคุณมากมากนะลูกขอบคุณมากมากขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะ
happy happy เลยวันนี้ก็อยากจะบอกว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เราสำเร็จแล้วก็ ไม่อยากลืมถิ่นฐานไม่อยากลืมดินที่เราเคยเดินไม่อยากลืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยอยู่ที่นี่เราเคยใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเราเคยใช้ชีวิตเราเกิดมาจากดินจริงๆอ่ะดิวเคยจับปลาที่เนี่ยดิวเคย หาปลาตกเบ็ดอยู่มองนี่ดิวเคยเกี่ยวข้าวกับแม่ตอนเด็กอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบ มันดีที่สุดในหัวใจดิวเลยครับวันนี้ แม่ก็
ขอบคุณมาก
ดีใจ
ขอบคุณจริงๆ
เป็นจังไดขับรถมาแต่เอากระติบข้าวกลับบ้าน
โอ้ย พี่น้องเต็มกองเลยของของคอไว้เลยของคอไว้เลย
ท้ายเอาเออท้ายเอา เออ ไปซื้อกระติบข้าวอ่ะกระติบข้าวอันละสองร้อยนะดิวให้เงินดิวให้เงินเขาไปพันหนึ่งแล้วทีเนี้ยดิวรีบวิ่งขึ้นรถเลยเขาบอกเขาบอกใครใครใครแบบเอาเงินทอนอ่ะดิวบอกไม่เอาไม่เอาแล้วเขาก็มองได้แต่หลังเราอ่ะเขาก็ตกใจว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะใช่อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าตั้งใจเลยว่ากระติบข้าวเขาเรียกว่าเป็นกระติบข้าวส่งรอยยิ้มเป็นกระติบข้าวให้กำลังใจคุณแม่นะครับดิวเชื่อว่ากระติบข้าวนี้จะทำให้แม่ดิวมีชีวิตที่มีความสุขนะครับแล้วก็
กินไปบ้างสามปีบ่เหมือนพี่น้องแขนอันตัน
เอ อ แขนอันตันเลยแม่ว่า
แม่แขนอันตันเลย
นี่เลยครับบรรยากาศทุ่งนาอ่ะขอขอขอไหว้แม่ก่อน อ่ะให้พรนะแม่
สาธุลูกเอ้ยเจริญเจริญรุ่งเรืองนะลูกทำมาค้าขึ้นไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองคุณรักษาไปใส่แปะมาใส่ตลอดปลอดภัยคุณพารักษาสาธุสาธุสาธุร้อยล้านพันล้านนะลูกเจริญเจริญเจริญนะลูก ครับ
หลักๆนะ
ครับ
หักเด้อ
ครับมาก
ก็